Interval Running คืออะไร จะรู้ได้ไงว่าเราควรวิ่งกี่รอบ รอบละกี่นาที วันนี้ครับผมก็จะมาเคลียร์ให้เพื่อนๆหายสงสัยกันนะครับว่าไอการวิ่ง Interval ที่เราเคยได้ยินมาตลอดเนี่ยมันคืออะไรครับ และเราจะรู้ได้ไงครับว่าเราควรวิ่งกี่รอบ ในแต่ละรอบเราควรวิ่งกี่นาทีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Interval Running ครับคือการวิ่งเร็วสลับกับการวิ่งจ็อกกิ้งนะครับทำแบบนี้หลายๆรอบครับ หรือเรียกว่าทำเป็นเซตครับ โดยช่วงวิ่งเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ 95-100% ของ VO2 max นะครับ เป็นความหนักในระดับที่เหนื่อยหอบ แต่ยังสามารถคุมจังหวะการหายใจ คุมรอบขาได้ครับ สามารถวิ่งได้จนจบในแต่ละเซตครับ โดยในเซตแรกๆเนี่ยจะชิลมากครับ แต่พอเป็นเซตหลังๆเนี่ยหรือ 70% ของการฝึกนะครับ จะเริ่มคุมทรงกันไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ Interval Running เนี่ยใน 1 เซตครับ เราควรวิ่งกี่นาที โค้ชแจ็คแดเนียลครับได้บอกว่า Interval Running ครับเราควรฝึกที่ 1 นาทีครึ่งถึง 5 นาทีนะครับ เพราะว่า Interval เนี่ยจะฝึกให้เราได้วิ่งในความหนักในระดับของ VO2 max นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาต่ำกว่า 1 นาทีครึ่งเนี่ยจะเป็นการใช้ระบบพลังงานแบบ anaerobic นะครับ แต่จุดประสงค์ของการวิ่งของเราเนี่ยคือการฝึกระบบ aerobic ครับในระดับ VO2 max โค้ชแจ็คครับยังแนะนำอีกว่าในการฝึก Interval Running เนี่ยเราควรฝึกแบบ 1 ต่อ 1 ครับ ไอ้1ต่อ 1 นี่คืออะไร 1 ต่อ 1 ครับคือการวิ่งเร็วครับ 1 หน่วยเวลา และการวิ่งพักครับหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งอีก 1 หน่วยเวลาครับ เช่นถ้าเราวิ่งเร็ว 2 นาทีครับเราควรวิ่งจ็อกกิ้ง 2 นาทีเช่นเดียวกันครับ เพื่อให้หัวใจเนี่ยไม่หายเหนื่อยจนเกินไปครับ เพื่อคุมระดับความเหนื่อยนะครับ เป็นการฝึก VO2 max ครับ ให้จากที่เราเหนื่อยจากการวิ่งเร็วเนี่ยจนพูดไม่ได้ครับ ให้เราจ็อกกิ้งครับจนความเหนื่อยมันลดลงจนเราพูดได้นะครับ และสุดท้ายครับ Interval ครับเราควรวิ่งในระยะทางเท่าไหร่ครับ โค้ชแจ็คครับเขาแนะนำว่า Interval เนี่ยช่วงวิ่งเร็วครับต้องไม่เกิน 10 กิโลเมตรหรือไม่เกิน 8% ของ weekly mileage นะครับ เช่นถ้าใน 1 สัปดาห์ครับเราวิ่งทั้งหมด 50 กิโลเมตรครับ ดังนั้นครับ Interval ครับเราควรจะวิ่งที่ 4 กิโลเมตรครับ โดย 4 กิโลเมตรเนี่ยก็คือการเป็นช่วงของการใช้ความเร็วสูงสุดนะครับ ไม่รวมกับช่วงวิ่งจ็อกกิ้งนะครับ แล้วก็เราก็จะซอยกันว่าไอ้8 กิโลเมตรโดยประมาณของเราเนี่ยครับ มันจะเหลือเที่ยวละกี่เมตรนะครับ โอเคครับ การวิ่ง Interval ข้อมูลที่ผมให้ไปเป็นไงบ้างครับ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ครับ เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและติดตามคลิปดีๆมีสาระจากช่อง RunAWay ด้วยนะครับ สวัสดีครับ